สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThePheach1 นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาไล่ยิงกันทีละตัวสองตัว เจอใครก็เมาหมด
เด็กลุยแล้ว
ตอนนี้เอาของก่อนเอาของก่อน อย่าวิ่งมาซัวนะจ๊ะ ดูหลังด้วยหนู จัดท่าที่เรามีไว้ ฟันดาบอาเซียน ดาบมรณะโอ้โห
skill ค้นหาและทำลายเลย
บอดไปเลย ตายละ อย่าหนีสิมันใช่เวลาไหมล่ะ
Double kill.
เวลานี้มันเป็นเวลาของการล่าเหยื่อ และมาเลยไล่กระสุนโอ้โหเข้าหัวยาก นี่ดึงหัวจ้ะ มาเอาใครลาอาจารย์ กินไอเลือดอยู่แถวนี้แหละ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอ้โหนี่แน่แรงมาก กี่ท่านะโอ้โห
Triple kill.
มีคนมาช่วยยิง นี่เราต้องล่าตราสังหารก่อนตรงนี้มีตัวนึง อันนี้ไม่ธรรมดาแน่มันน่าจะดักเรา มาสินี่หนึ่งสอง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 นี่จบไปได้ดี เขาใช้ท่าหน่อย เอาไปขึ้นท่า
Quadra kill.
หมูโอ้ จะมีเพื่อนนี่ว่า ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหอันตราย เข้ามาสิโอ้โหปาขนาดนั้น เอาระเบิดไปกิน ได้เวลาบุกแล้ว เจอแน่ลูกซองวัว ตั้มนี่แน่ ดักแมลง
Dominating.
เฮ้ยของดี โกซ่า ชั้นดีที่เรามี ใครเจอแล้วจะหนาวปืนอันนี้ อันนี้มีคนแน่ ช่วยเพื่อนอยู่เหรอ ช่วยเพื่อนอยู่เหรอ เป็นไงล่ะ จัดท่าเราไม่ลืมจัดท่า เพราะว่าของเราเป็นของแรง แวบ ตายไปสิ ตายไปสิ
Rampage.
มีไหมล่ะ วิ่งมาแล้ว ไม่หลุดสักตัว เข้าทีละ30-40จับท่าหน่อย จับมา
Killing spree.
ศูนย์ เอา ใครยิงมาเนี่ย ไม่ทันได้ขยับ แต่ละคน เราไม่ลืมจับท่าศูนย์
Killing spree.
จะมีอีกไหม ใครนะวิ่งไปวิ่งมา มาสิจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีสองละ เข้าหัว
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู
เข้าหัวนั่นไง โอ้โห
Killing spree.
ท่ากำจัดอสูร กำจัดอสูร ของมีของดีก็ต้องโชว์แถวนี้น่าจะมีคนสักหน่อย มีไหมน่านั่นไง เข้าหัวไป จะหนีไปไหนล่ะ กำจัดอสูร
Killing spree. ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มาสิมาสิเห็นไหม สวัสดีครับจบแค่นี้ละค่ะฝากติดตามด้วยนะครับ